สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Nina Life in Sweden คนอีสานพลัดถิ่นนะคะ เพื่อนๆค่ะอ่าโอเคค่ะ วันนี้นะคะนีน่าจะมาแชร์ประสบการณ์ก่อนซื้อรถขายอาหารนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมีอะไรบ้างนะคะ รถคันนี้นีน่าได้ซื้อมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปลายปี แต่ก่อนที่เราจะซื้อนี้เราก็ต้องไปดูรถก่อนค่ะ เราต้องไปดูไปเลือกว่าเราจะเอาขนาดไหนแบบไหนแล้วก็อุปกรณ์อะไรยังไงนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆในรถนี้เห็นไหม มีอุปกรณ์เครื่องครัวเพียบเลยนะคะ บริษัทที่เราไปซื้อรถนะคะ ดูตามนี้เลยค่ะนี่น่าจะขึ้นให้ จริง ๆ แล้วมันมีหลายบริษัทนะคะที่เราดู แต่ที่นีน่าเลือกเอาบริษัทนี้นะคะ เพราะว่าน่าเชื่อถือแล้วก็เขามีรีวิวรูปภาพที่ลูกค้าที่เขาซื้อนะคะ เพื่อนๆให้ดูนะปีปีหนึ่งได้สอบถามเขานะคะเพื่อนๆมียอดสั่ง ห้าสิบ กว่าคันค่ะ และเขามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูข้อมูลที่นีน่าได้ให้ไว้นะคะนะคะ
รถคันนี้นะคะ
เราซื้อมาเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะเพื่อนๆ ก่อนโควิดนะ ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า นะคะเพื่อนๆ หลังจากซื้อรถมาได้ปุ๊บ อ่า โอเค ปลายปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมคะ โควิดระบาดหนักค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ถอนหายใจ ตายแล้ว ฉันจะขายได้ไหมเนี่ย เพิ่งออกรถมาใหม่
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยคราวนี้
โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตอนนั้นในหัวมีเพลง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแม่ค้าโม้มาขณะหนึ่งนะคะ
ช่วง
เราก็จะมาเข้าเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สิ่งสำคัญนะคะในการที่จะเปิดร้านนะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องคำนึงถึงทุนค่ะเพื่อนๆ
อืม
ทุนนะคะ เพราะทุนคือสิ่งสำคัญมากในการเปิดร้าน เราต้องคิดเยอะๆก่อนลงทุน ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง หรือธุรกิจอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าเรามีทุนสำรองในช่วงเปิดร้านแรกๆนะคะ เราก็จะได้ไม่เครียดนะคะทุกคน เมื่อก่อนเราไม่มีทุนค่ะ เราก็เลยต้องตั้งเต็นท์ขายหน้าบ้านอย่างนี้นะคะ ขายปีละสองครั้งช่วงตลาดนัดนะ
ค่ะ
ก็เก็บเล็กผสมน้อยมา และรับจัดงานอาหารนอกสถานที่ค่ะ รถขายอาหารคันนี้นะคะ เราซื้อมาอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่น กว่าๆนะคะเพื่อนๆ รวมภาษีแล้วนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาจะถูกหรือว่าจะแพงกว่านี้อยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้ในรถนะคะ
ขึ้น
เราไม่จำเป็นต้องเอาอุปกรณ์ทุกอย่างก็ได้ค่ะ ราคาก็จะลดลงค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูอย่างในภาพนะคะเพื่อนๆ ในภาพนี้จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ เราซื้อเพิ่มค่ะ มาไว้ใช้สำหรับ เอ็กซ์ตร้า ในช่วงที่ออเดอร์มาเยอะๆกระหน่ำ summer sale เพราะว่าเรามีเตาแก๊สอยู่สองเตา มันใช้ไม่พอค่ะเพื่อนๆ อย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นตู้ warm ตู้ warm นี้ก็อย่างที่ได้
ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
และได้ลงคลิปให้ได้ชมด้วยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่น กว่าๆนี่ค่ะ ตีไปเลยค่ะ สามแสนห้าหมื่น นะคะ ซื้อเงินสดเด้อเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อเงินผ่อนจ้า ไม่อยากจะเสียดอกเบี้ยเด้อ ก็จะมีระบบไฟฟ้านะคะ ที่เขาติดตั้งให้นี่ แล้วก็มีตัวตัดไฟด้วยนะ ก็มีตัว
เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำเย็นนะอยู่ใต้ซิงค์ล้างมือมีถังน้ำยี่สิบลิตรสองถังไว้แยกน้ำน้ำเสียหนึ่งถังน้ำสะอาดหนึ่งถังตู้แช่แข็งหนึ่งตู้ต่อมาก็จะเป็นตู้เย็นแช่ผักและเนื้อสัตว์นะคะในการประกอบอาหารค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันเลยค่ะนี่ข้างล่างนะคะใครอยากจะได้เป็นตู้แบบเลื่อนหรือว่าเหมือนเลื่อนแบบลิ้นชักดึงมานะคะราคาจะอยู่อีกระดับหนึ่งค่ะอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะเพื่อนๆมีหลายราคาให้เราเลือกค่ะเวลาที่เราไปดูรถนะคะเราสามารถเลือกได้คุยผู้จัดการเขาที่เขาทำรถให้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนต้องการแบบไหนอะไรยังไงเลือกได้เลยเลือกให้มันตรงกับการใช้งานของเรานะคะเพื่อนๆนีน่าคิดว่านีน่าเลือกที่ใช้ที่จำเป็นต้องใช้นะคะแต่พอเรามาใช้หน้างานจริงๆบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นค่ะเพื่อนๆเพราะเราไม่มีประสบการณ์ไงเห็นไหมนี่แหละว่าประสบการณ์มันหาซื้อไม่ได้นะคะเพื่อนๆมันต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นเตาทอดนะคะเตาทอดความจุน้ำมันสิบลิตรค่ะเพื่อนๆหนึ่งเตานะคะ
มี
รวมอยู่ในราคาของแพ็กเกจนี้ด้วยนะแต่นะคะเตาทอดถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากได้กับทางร้านเขาคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้แต่คุณต้องบอกเขานะคะว่าคุณจะวางอุปกรณ์เตาทอดที่ไหนยังไงแบบไหนเขาจะได้เขาจะได้ทำให้ถูกตามมาตรฐานเพราะคุณอย่าลืมนะมันต้องมีปลั๊กไฟแล้วก็ขนาดของเตาทอดถ้าคุณจะไปซื้อเองคุณก็ต้องวัดขนาดของเตาทอดแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าปลั๊กจะเสียบตรงไหนเขาจะได้เดินสายไฟให้ถูกค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องมาเสียเวลาทำเองนะเพื่อนๆเห็นเตาย่างไก่สเต็กไหมคะเห็นไหมเตาย่างก่อนเราก็คิดว่าเราวางแผนไว้เราจะมาย่างไก่สเต็กมาย่างไส้กรอกจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์ทำหมูน้ำตกเห็นไหมแต่พอเรามาขายหน้าร้านจริงๆนะคะเพื่อนๆมันทำได้มันช้ามันทำไม่ทันมันไม่ทันออเดอร์มันไม่ทันออเดอร์ที่ลูกค้าเขาสั่งอะไรประมาณนี้สรุปก็คือทอดไก่สเต็กไปเลยลำดับต่อมาคือเตาแก๊สคุณจะใช้เป็นเตาแก๊สหรือคุณจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าถ้าคุณจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าคุณก็บอกเขาไปเลยเขาจะได้เดินสายไฟให้ถูกเขาจะได้มีเต้าเสียบปลั๊กให้แต่ถ้าคุณจะใช้เป็นเตาแก๊สคุณก็ต้องบอกเขาถ้าคุณไม่อยากซื้อเตาแก๊สของเขาอ่ะเขาก็จะได้เดินสายให้คุณไม่งั้นคุณก็จะเสียเงินเพิ่มไปอีกแต่ถ้าเราทำเป็นไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อื่นๆค่ะเพื่อนๆเราสามารถติดตั้งเองได้เราก็ทำเองค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ผ่านนะคะเวลาเขามาตรวจต้องให้ได้มาตรฐานนะเพื่อนๆมาดูกันต่อเลยค่ะนี่คือตู้แช่เครื่องดื่มนะคะหรือแช่ผักสลัดค่ะใครไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรค่ะแต่สำหรับนีน่าก็คือสะดวกประหยัดเวลาและไม่ต้องเสียเวลาแบกหามค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วแต่คุณสะดวกนะคะลำดับต่อมาค่ะก็จะเป็นหม้อข้าวนะคะรวมอยู่ในราคารถนี้ด้วยนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นเตาอุ่นอาหารระบบไอน้ำนะคะเพื่อนๆนี่เลยตามภาพนี้ถามว่าใช้ดีไหมดีค่ะแต่ไม่เหมาะสำหรับอาหารทอด
คือ อาหารประเภทผัด
แต่เหมาะสำหรับอาหารประเภทแกงแล้วก็ย่างนะคะ
ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆดู
ท่านประธานของเรายืนขายอยู่หน้าร้านนะคะส่วนแม่ค้าทอดไก่แล้วก็ปอเปี๊ยะอยู่ในบ้านค่ะให้ท่านประธานดูแลลูกค้านะคะดูสิคะลูกค้าของเรานี่คือปีแรกนะคะเพื่อนๆจำได้ว่านั้นได้กำไร สามพัน อู้ดีใจมากๆเลยเพื่อนๆสุดท้ายค่ะรถของเราก็ได้มาประจำการที่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นตามรูปภาพเลยป้ายร้านนะคะก็รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อมาด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะแต่สติกเกอร์ถ้าใครอยากจะได้ลวดลายหรือสีแบบไหนนะคะก็ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ หมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น โครนของ sweden นะคะเพื่อนๆ ส่วนของทางร้านเรานะคะ ได้ทำจัดทำสติกเกอร์เองค่ะ สั่งที่เมืองไทยนะคะ ให้เขาทำให้หมดไปแค่ สามพัน บาท เราอยากจะได้ลวดลายแบบไหนก็สั่งเขาทำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ส่งแบบให้เขา ง่ายๆค่ะ ประหยัดไปอีกแบบนึงนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปิดกิจการขายอาหารบนรถแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเรามีทุนน้อยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Blocket punkt se ตามที่นีน่าได้ขึ้นไว้นะคะเผื่อมีรถถูกเนื้อต้องตาต้องใจแล้วก็ราคาที่สมเหตุสมผลให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้รถมือหนึ่งใหม่ๆเลยนะคะ และอยากจะซื้ออุปกรณ์เองก็ให้สอบถามเว็บที่นีน่าให้ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ราคาตกลงกันได้ค่ะที่หน้าร้าน คุยกับเขาเลยค่ะว่าเราอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะวางแผนให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆอยากจะได้เตาไว้ทางไหนเคาน์เตอร์อยู่ตรงไหนอะไรยังไงไปคุยกับเขาว่าเราอยากได้อะไรยังไงแบบไหนคุยกันได้ค่ะแกใจดีเจ้าของเขาน่ะถามว่าผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ คุยกับเขาเลยว่าเราต้องการผ่อนกี่เดือนจะจ่ายเดือนเท่าไหร่คุยกับเขาได้เลยเขาจะ จัดทำเอกสารให้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเงินสดค่ะเพื่อนๆแต่ว่าช่วงที่เราตัดสินใจว่าเราจะต้องการเอารถแบบนี้อย่างนี้นะคะ คือตกลงกันแล้วว่าเราจะเอารถก็คือเราจะต้องวางมัดจำไว้ให้เขาด้วยนะคะ มัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถที่เราตกลงซื้อกับเขานะคะเพื่อนๆใครอยากจะได้แบบไหนก็ตามสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาตามที่เรามีกำลังแรงซื้อนะคะเพื่อนๆลงทุนน้อยๆเวลาเราขาดทุนเราจะได้ไม่ต้องเครียดค่ะเพื่อนๆค่ะเริ่มทีละนิดทีละหน่อยค่ะค่อยเป็นค่อยไปค่ะบ่แม่นเปิดตู้มนึงคาดหวังไว้สูงหลายโอ้ยมันบ่ได้ดังใจมันก็สิเสียใจมันก็สิผิดหวังล่ะพี่น้องจ้า ราคารถและอุปกรณ์ที่นีน่าได้ซื้อมานะคะก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ยังไม่รวมที่จะต้องซื้อของมาขายอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ก็คือประสบการณ์ของแม่ค้านีน่าแล้วก็ท่านประธานนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะฟังพอหอมปากหอมคอค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเม้ามอยกันใหม่นะคะเพื่อนๆถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงใจทำต่อไปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปหน้านะคะมาเดี๋ยวมาดูว่าเราลงทุนทั้งหมดไปเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆคลิปหน้ามาฟังแม่ค้าโม้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากค่ะถ้าหากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน